โอ๊ยยายลูกหมู ใครเขาสั่งเขาสอนให้แกถูพื้นแบบนี้คะดูสิน้ำนองอย่างกับน้ำท่วมถ้าข้าวของของท่านประธานเสียหายแกมีปัญญาชดใช้หรือไง
เออ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะหนูขอโทษค่ะ
ขอโทษเหรอ ขอโทษแล้วพื้นมันแห้งไหมไปไปเอาผ้ามาเช็ดเดี๋ยวนี้เลยเร็วสิ
ค่ะค่ะผู้จัดการหนูไปแล้วค่ะ
เป็นแม่บ้านแต่ทำงานไม่เป็นฉันละปวดประสาทจริงๆคุณวันนะคุณวันรับมันเข้ามาเป็นภาระทำไมก็ไม่รู้ อุ๊ย ท่านประธาน
เสียงดังไปถึงข้างนอกเลยคุณบีม มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะแล้วนี่ ทำไมท่านประธานถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะคะมีดูงานที่ต่างประเทศไม่ใช่หรอคะ
พอดีวันนี้ผมต้องกลับมาต้อนรับแขก วี ไอ พี ของบริษัทด้วยตัวเองน่ะ
ใครเหรอคะ บีไม่เห็นรู้เรื่องเลย
<laughs> สงสัยคุณวันคงลืมบอกคุณเนี่ย คนที่เราต้องต้อนรับคือคุณหญิงชมพูนุชนะครับ
คุณหญิงชมพูนุช นักธุรกิจพันล้านน่ะเหรอคะ
นั่นแหละครับ เดี๋ยวคุณมาช่วยผมเตรียมงานด้วยแล้วกัน มันด่วนจริงๆ เดี๋ยวผมมีพิเศษให้
ค่ะค่ะได้ค่ะ มาแล้วค่ะผู้จัดการมาแล้วค่ะหนูได้ผ้ามาแล้วค่ะ
โอ้ยอันนั้นเขาเอาไว้เช็ดมืออีบื้อ
อ้าว มันใช้ด้วยกันไม่ได้หรอคะ
<laughs> นี่คุณบีมแม่บ้านใหม่เหรอ
ใช่ค่ะเพิ่งรับเข้ามาทำงานแต่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลยค่ะ ไล่ออกสักดีมั้ง
อย่าไล่หนูออกเลยนะคะผู้จัดการ ถึงหนูจะทำงานไม่ค่อยเป็นแต่ถ้าได้เรียนรู้เรื่อยๆเดี๋ยวก็เป็นเองนะคะ
เฮ้ยหงุดหงิดจริงๆ
เอาหน้าคุณบีม ให้โอกาสคนหน่อย นี่เธอ ช่วงแรกมันก็ยากแบบนี้แหละ สู้ๆนะ
ค่ะท่านประธาน ท่านประธานที่นี่น่ารักจังไม่อยากไปไหนเลยอะ
นี่ยายลูกหมู
คะ
จ้องท่านประธานจะจะกินเข้าไปได้อยู่แล้วนะลืมไปแล้วเหรอ ว่าเธอเป็นแค่แม่บ้าน อย่าฝันสูงทะเยอทะยานไปยุ่งกับท่านประธานเด็ดขาดถ้าจะหาคนที่คู่ควรกับท่านประธาน มันคือฉันคนเดียวเท่านั้น เข้าใจ
ค่ะผู้จัดการ
หาไม่เจอจริงๆเหรอคุณออม
ออมหาจนทั่วแล้วไม่เจอจริงๆค่ะคุณหญิง
ฉันไม่น่าพูดแบบนั้นเลย
คุณหญิงคะไม่ต้องคิดมากหรอกนะคะเดี๋ยวก็เจอค่ะ
อ้อ วันนี้ฉันจะไปคุยธุระ ฝากดูแลบริษัทด้วยนะ แล้วก็เตรียมรถให้ฉันด้วยล่ะ
ได้ค่ะคุณหญิงเดี๋ยวออมแจ้งให้ค่ะ
ขอบใจจ้ะ
ท่านประธาน ขอโทษค่ะ หนูไม่ทันมอง
ไม่เป็นไรครับ ว่าแต่คุณนี่เต้นเก่งเหมือนนักเต้นมืออาชีพเลยนะครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่คิดจะไปสมัครงานให้ตรงตามความชอบบ้างเหรอ
ก็อยากไปอยู่นะคะ แต่ว่า
ท่านประธานคะแย่แล้วค่ะ แย่แล้วค่ะแย่แล้ว
มีอะไรคุณบีม หน้าตาตื่นเชียว
คือว่านางรำที่เราจ้างมาแสดงเปิดงานเขาเกิดอุบัติเหตุมาไม่ได้แล้วค่ะ
ฮะ มาไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ โอ๊ย ทำไงดีคะอีกไม่กี่ชั่วโมงงานก็จะเริ่มแล้วด้วย บีไม่อยากให้ลูกค้า วี ไอ พี อย่างคุณหญิงมองบริษัทเราไม่ดีดูไม่มีความพร้อมในการต้อนรับนะคะ ทำไงดีคะ
ใจเย็นๆคุณบีม ผมคิดว่าผมรู้แล้วว่าจะให้ใครแสดงโชว์
คะ หนูเหรอคะ
ไม่ได้นะคะท่านประธานจะเอาแม่บ้านไปแสดงได้ยังไง เขาอยู่ระดับล่างของบริษัทเลยนะคะ
นี่คุณบีม แม่บ้านก็คือพนักงาน และอยู่ในระดับที่เท่าเทียมกับทุกคนในบริษัท ไม่มีใครอยู่เหนือใครทั้งนั้น
ค่ะท่านประธาน บีมเข้าใจแล้วค่ะ
ยังไงงานนี้ผมต้องรบกวนคุณด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ฉันจะพยายามนะคะ
ผมฝากด้วยนะครับ
อย่าหลง ยังไงฉันก็อยู่สูงกว่าเธอ จำไว้
จริงๆไม่ต้องจัดงานต้อนรับให้มันใหญ่โตก็ได้นะคะ ฉันเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับคุณหญิง ผมเต็มใจ แล้ววันนี้ผมก็เตรียมโชว์พิเศษไว้ให้คุณหญิงด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการต้อนรับคู่ค้าคนใหม่ของบริษัทผม คุณบีม
ค่ะท่านประธาน ขอเชิญพบกับโชว์พิเศษณบัดนี้ค่ะ เออเดี๋ยวหนูเก็บให้ค่ะ นี่ค่ะคุณหญิง
ขอบใจจ้ะ นางรำคนนี้รำสวยมากเลยนะคะ แต่แปลกทำไมรำหันหลัง สงสัยจะขี้อาย
ไม่นะครับ ปกติเขาเป็นคนกล้าแสดงออกมากเลย
ลูกหมู หันหน้ามาทางนี้
ไม่ได้ค่ะ หนูหันไม่ได้ค่ะ
ลูกหมู มันเสียมารยาทนะ หันมาลำดีๆ
หันไม่ได้จริงๆค่ะ หันไม่ได้จริงๆค่ะท่านประธาน
คุณหญิงคะ คุณหญิงไปกอดคนใช้ทำไมคะ
ทำไมฉันจะกอดไม่ได้ ในเมื่อลูกหมู คือลูกสาวคนเดียวของฉัน
ฮะ ลูกสาว
โถลูก รู้ไหมว่าแม่คิดถึงหนูทุกวันเลย ตอนนี้แม่รู้แล้วว่าแม่ผิด แม่ขอโทษที่พูดไม่ดีกับหนูนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่
นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย ถ้าลูกหมูเป็นลูกของคุณหญิง แล้วจะมาสมัครเป็นแม่บ้านทำไม
เออ เรื่องนั้นคือว่า
ไม่ได้ แม่ไม่อนุญาตให้แกไปเป็นดาราเต้นกินรำกินเด็ดขาด มันไร้เกียรติน่าอับอาย
แต่คุณแม่คะ มันคือความฝันของหนูนะคะ
แม่ไม่สน แกเป็นลูกแม่ เรียนจบ แกก็ต้องมาบริหารธุรกิจพันล้านแทนแม่
แต่หนูไม่ชอบ หนูไม่ได้อยากทำนี่คะ
ถ้าแกไม่ทำตามคำสั่งของแม่ แล้วเลือกงานแบบนั้น แกก็ออกไปเลย ไปใช้ชีวิตที่แกอยากใช้
ได้ค่ะคุณแม่ หนูไปก็ได้ค่ะ
ยายลูกหมู
ลูกคุณหญิง ตายแล้ว แล้วฉันจะสวยไหมเนี่ย
นั่นแหละค่ะ ตอนนั้นฉันเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ สนใจแต่ความสุขของตัวเอง โดยไม่สนใจความสุขของลูก แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วค่ะ ว่าความสุขจริงๆของฉันคือการเห็นลูกมีความสุขกับสิ่งที่ชอบ
ขอบคุณนะคะคุณแม่
เออ บีมต้องขอโทษคุณลูกหมูด้วยนะคะที่พูดจาไม่ดีใส่บีมไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะแต่ฉันอยากจะบอกคุณนะคะว่าคนขี้อิจฉา มักกล่าวหาผู้อื่นว่าด้อยค่ากว่าตัวเองเสมอถ้าคุณไม่อยากเป็นคนแบบนั้นก็ปรับปรุงความคิดซะนะคะ
ค่ะคุณลูกหมูบีมเข้าใจแล้วค่ะ
เอาละครับ ถ้าทุกอย่างลงตัวแล้ว เราไปทานอาหารกันดีกว่าครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างหยกทริปครั้งนี้สนุกถูกใจหยกไหม
หยกชอบมากเลยค่ะพี่เดี่ยว อยู่กับธรรมชาติแล้วจิตใจสงบดี ดีกว่าตอนอยู่ในเมืองตั้งเยอะ
เห็นหยกชอบแบบนี้พี่ก็ดีใจแล้ว
ไว้ครั้งหน้าเราไปกันอีกนะ
ได้สิ แต่พี่ว่าตอนนี้เราไปหาที่พักกันก่อนดีกว่า พี่พอจะรู้จักที่พักดีๆแถวนี้อยู่
ค่ะพี่เดี่ยว
ไป
ค่ะ
ค่ะคุณลูกค้าจองห้อง วี ไอ พี เป็นสองห้องนะคะ ได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ไงหยกถึงแล้ว
โหหรูจังเลยอะพี่เดียว
ไปหยก
เดี๋ยวก่อนพวกแกสองคนเข้ามาทำอะไร
ก็ที่นี่โรงแรมไม่ใช่เหรอ พวกเราก็จะมาพักที่นี่ไง
ฮะ จะมาพัก
ใช่
<laughs> จะมาพักที่นี่เนี่ยนะ นี่มันโรงแรมห้าดาวนะไม่ใช่มานรูดจะมีปัญญาจ่ายกันหรือไงฮะ
เอ๊ะ เสียงดังโวยวายอะไรกันยายบีมก่อเรื่องอะไรอีกเนี่ย
ถ้าเราไม่มีจะเดินเข้ามาให้คุณแสดงกิริยาแบบนี้ทำไม
โอ้ย สัมบัติสำนวนซะด้วย ถ้ามีจริง งั้นวางเงินประกันก่อนเลยไหมล่ะ เฮ้า ว่าไงมีหรือเปล่า
มีเรื่องอะไรกันเสียงดังเชียว
ก็อีกสองตัวอุ๊ย สองท่านนี้นะคะจะมาพักที่โรงแรมเรา
ฮะ แต่งตัวแบบนี้น่ะเหรอจะมาพักโรงแรมเรา
ทำไมคะ แต่งตัวแบบนี้แล้วจะมาพักที่นี่ไม่ได้เหรอคะ
ได้สิ แต่ต้องเลยไปอีกสองซอยนะตรงที่มีศาลาหลังวัดน่ะ ไปพักได้เลยตามสบาย
แถมมีข้าวฟรีให้กินด้วยนะ
เอ๊ะ นี่คุณสองคนเป็นแม่ลูกกันหรือเปล่าเนี่ย ถึงมีนิสัยดูถูกลูกค้าเหมือนกันเลย
อุ้ยรู้ได้ไงอะว่าเราสองคนเป็นแม่ลูกกัน
ฉันไม่ได้ดูถูกเธอหรอกนะ แต่เธอสองคนเงินเดือนรวมกันถึงแสนหรือเปล่าถึงจะมาพักที่นี่
ผมว่ามันไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยนะครับ
สรุปว่าคุณจะให้พวกเราพักหรือเปล่าคะ
แล้วตกลงเงินเดือนพวกแกรวมกันถึงแสนหรือเปล่าล่ะ
ถามทำไมเหรอครับ มันเกี่ยวอะไรกับการที่พวกเราสองคนจะมาพักโรงแรมนี้
ก็ถ้าไม่ถึงแสน ทางโรงแรมขอสงวนสิทธิ์เอาไว้บริการเฉพาะลูกค้า วี ไอ พี เท่านั้น เพราะที่นี่เป็นโรงแรมหรูระดับห้าดาว ต้องลูกค้าระดับ High Class เท่านั้นถึงจะพักได้จ้ะ
พูดได้ดีมากลูก <laughs> ก็ตามนั้นนะคะคุณลูกค้า
ได้ งั้นเดี๋ยวผมจะโทรฟ้องพ่อผม
โอ๊ยฟ้องพ่อเหรอตาสีตาสาชาวนาชาวไร่โอ๊ยมันจะเกณฑ์วัวเกณฑ์ควายมาถล่มโรงแรมเราไม่ลูก
นั่นสิคะคุณแม่ อุ้ยน่ากลัวจังเลย
ฮัลโหลครับคุณพ่อ โรงแรม แอล เค ที ไม่ให้ผมเข้าพักครับคุณพ่อ ก็เขาดูถูกผม บอกว่าเงินเดือนผมกับแฟนรวมกันไม่ถึงแสน ก็เลยไม่ให้เข้าพักนะสิครับ โอเคครับคุณพ่อ
อะไรกัน มีแบบนี้ด้วยเหรอ โรงแรมนี้พ่อเพิ่งไปเทคโอเวอร์มา ผู้จัดการอยู่ไหม
นั่นมันเสียงคุณประเสริฐนี่
ใช่ครับ ผมเป็นลูกชายเขา
ลูกชายคุณประเสริฐ
สวยแล้วค่ะคุณแม่
นี่แสดงว่าพี่เดี่ยวเป็นลูกเจ้าของโรงแรมนี้เหรอ
ใช่
ทำไมไม่บอกโยก
ก็พี่กะจะเซอร์ไพรส์โยไง
หืมพี่เดี่ยวนะพี่เดี่ยว
นับตั้งแต่นี้ อย่ามาเหยียบที่โรงแรมนี้อีกนะ ผมไล่คุณออก
อะไรนะไล่ออก
คุณแม่ เอายังไงดีคะ
ใจเย็นลูกเออคุณคะพวกเราขอโทษค่ะพวกเราไม่รู้จริงๆว่าคุณเป็นลูกชายของคุณประเสริฐนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะหนูขอโทษนะคะให้อภัยพวกเราเถอะนะคะ
ถึงผมจะไม่ใช่ลูกชายคุณประเสริฐแต่พวกคุณก็ไม่ควรพูดจาดูถูกลูกค้าแบบนี้ เพราะลูกค้าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะฐานะไหนก็สำคัญเหมือนกันทั้งนั้น
ค่ะ พวกเราเข้าใจแล้วค่ะ
พวกคุณรีบกลับไปเถอะ รีบกลับไปรักษาตัวเองนะครับ
ฮะ รักษา รักษาอะไรเหรอคะ
นั่นสิคะ พวกเราไม่ได้ป่วยนี่คะ
ก็ความคิดและจิตใจของพวกคุณยังไงล่ะครับที่ป่วย รีบกลับไปรักษาความคิดและบำบัดจิตใจของตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ ไม่อย่างนั้นพวกคุณคงจะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนี้ไม่ได้หรอกครับ ไปกันเถอะ
ค่ะพี่เดียว
คุณคะคุณ คุณคะ เดี๋ยวก่อนสิคะคุณคะ
คุณคะ คุณแม่คะ หนูตกงานแบบนี้ แล้วค่าบ้านค่ารถหนูจะเอาเงินที่ไหนจ่ายล่ะคะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก แม่ไม่น่าไปดูถูกเขาเลย
คุณแม่
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง